และจุดนี้ครับคือหินบัวบานนะฮะ เป็นจุดที่เคยลงปกอสทด้วยนะครับ โอ้โหนี่ยาวเลยฮะยาวจริง หลังค่อมเลยตอนนี้
แลไม่แลรับค่ะ
ครับเป็นทาง
ตอนนี้ระวังนะคะ
อียา
เที่ยวสนุกมุดสบายออกกำลังกายในตัวร้อนหน่อยก็แอร์เสีย
แต่ว่าข้างในเย็น ปุ่มปั๊มเลยโอ้นี่สวยมากอันนี้ นี่ครับลายเป็นงูขดเลยฮะ
ครึ่งทางค่ะ
โอ้เพิ่งครึ่งทางนี่นะโอ้ยถ้ำอย่างใหญ่ นี่เดินมาประมาณ20 นาทีแล้วนะเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับกลับมานี่คือห้องอะไรเนี่ย ห้องโถงใหญ่อย่างนี้เลย
เป็นจุดระหว่างเดินทางเข้าถ้ำพระนอน
อ๋ออันนี้ที่เรามาตอนแรกป่ะไม่ใช่ จุดนี้เราจะเดินไปยังถ้ำพระนอนนะฮะซึ่งถ้ำพระนอนเนี่ยก็เป็นจุดที่เราสามารถ มาเดินได้เองเลยครับไม่ต้องใช้ตะเกียงเพราะว่าเขามีไฟนำให้อยู่แล้วนะฮะ ตรงขอบกำแพงนี้นะครับจะเป็นเส้น น้ำท่วมนะตรงนี้จริงเนี่ย แต่ไม่ได้ท่วมทุกปีใช่ไหมพี่
ไม่ทุกปีค่ะบางปีก็
บางปีก็ไม่ท่วมมาก นี่ครับแล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึงยัง จุดที่เป็นพระนอนนะฮะนี่ ไปครับเราขึ้นไปชมพระนอนนะฮะจุดนี้คือ ไม่ได้มาง่ายๆนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วน้ำจะท่วมนะคุณ นี่ฮะ องค์พระนอน ขนาดประมาณสัก2 เมตรได้ครับ โอ้ดูพี่ไกด์ตัวนิดเดียวนะฮะ สูงมากนะฮะถ้ำนี้ใหญ่ที่นี่ใหญ่มากสวยครับ ถ้ำเชียงดาวแนะนำให้มาเที่ยวกันเลย เรามาเจอเข้ากับนี่ครับปรางนี้เป็นมหาจักรพรรดินะฮะ ที่เมื่อกี้เราขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเห็นไหมเป็นปรางยืนอันนี้เป็นปรางนั่ง